สวัสดีค่ะทุกๆคนจ๋ามาพบกับกบอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาชวนทุกคนทำทะเลถังนะคะ <laughs> ทะเลจริงๆ จะเรียกว่ากุ้งกับหอยก็ได้นะ จริงๆ หอยก็เป็นทะเล กุ้งก็เป็นทะเลแต่มีแค่สองอย่างนะที่กบบอกว่า จะพูดว่าทะเลมันรวมทะเลไม่ได้มีแค่สองอย่างทุกคนมันมีแค่ กุ้งนะคะ แล้วก็หอยแบบนี้นะ จริงๆ กบอยากได้มากกว่านี้ คุณสามีกบก็ค่อนข้างที่จะกิน ปลาหมึกไม่ได้ คือเอางี้ดีกว่า เราชอบอะไรเราก็ใส่เท่าที่เราชอบนะ หอยกบได้หอยแบบนี้มานะ เป็นหอยตลับนะทุกคน หอยแมลงภู่ไปดูแล้วไม่เห็นน่ะ ไม่เห็นแต่ว่าส่วนมากที่เขาปรุง เห็นแต่ส่วนมากที่เขาปรุงแบบว่าปรุงใส่กระทงกระเทียมเรียบร้อยแล้วกบก็เลยไม่เอามาได้แค่กุ้งกับหอยสองอย่างนะคะ ทุกคน เครื่องของเราก็จะมี มะข้าวโพดยังไม่มีเลยทุกคน โอเคทำเท่าที่เรามีก็แล้วกันเนาะมีกระเทียม มีเนยพริกปาปริก้า น้ำตาล นมข้นจืดที่เป็นแบบน้ำนะคะ แล้วก็พริกเผา โอเค ทุกคนจ๋าเรามาเริ่มทำกันเลยนะ กุ้งกับหอยกบนึ่งสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนมาเรามาเริ่มกันเลย นอกเรื่องค่ะทุกคนกบอยากบอกว่าเชอรี่อร่อยมาก หวาน แต่มันยังแพงอยู่นะคะ ทุกคนจ๋าตอนนี้กบเปิดเตาแล้วนะ คือมันยังแพงอยู่นะคะ ทุกคน เมื่อก่อนกบซื้อแค่เหรียญ99ต่อพาวนะ แต่อันนี้ก็คือเกือบ4เหรียญต่อพาวนะทุกคน ก็คืออร่อย ลูกดำๆเนี่ยอร่อย หวานดี ค่ะทุกคนเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ทุกคนทำเท่าที่เรามีนะคะ เครื่องก็ไม่ครบเท่าไหร่ ใส่เนยลงไป thank you ค่ะคุณอำนาจ นางมาแกะนี้ให้กบ โอ้ยจะแมนนะสู บ่ลงเสยเลย เจ้ากระไดเนาะ ใส่เนยไป2ช้อนเลย ทุกคน กระทะกบเอียงนิดหน่อยนะ โอเคเราละลายเนยก่อนนะค่ะทุกคนจ๋าเตาอ่ะกบงงกับการเตามากเลยนะกบก็ขออนุญาตทำไปคุยไปแล้วกันนะคะทุกคนเวลากบอ่ะเวลากบรู้สึกว่ากบอ่ะ เป็นไหมเดี๋ยวขยับกล้องนิดนึง คือเวลามีความรู้สึกว่าเวลาทำอาหารแล้วไม่ได้คุยกับทุกคนอ่ะกบอึดอัดอึดอัดแบบทำแบบอาหารแบบไม่มีเสียงอ่ะ มันอึดอัดยังไงไม่รู้อ่ะทุกคนจ๋า ก็เป็นคนชอบพูดเนาะชอบพูดชอบคุยแต่พอแบบว่าทำอาหารโดยไม่มีเสียงกบรู้สึกว่ากบอึดอัดตัวเองอ่ะ <laughs> ใส่กระเทียมลงไป นะคะ ผัดให้หอม อดทนฟังเสียงกบสักนิดแล้วกันเนาะวันๆก็ไม่มีใครนะคะ อยู่บ้านคนเดียวจะได้คุยกับสามีก็ตอนสามีเลิกงาน แล้วก็ตอนเย็นๆแบบนี้ก็จะได้ยินเสียงข้างๆห้องพาเด็กออกมาเล่น นะคะ เล่นนอกบ้านระเบียง กบก็จะผัดกระเทียมให้หอม เลยนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน หอมแล้วนะคะ กระเทียมของเรา กบก็จะขาดเครื่องอยู่หลายอย่างอยู่เหมือนกันนะคะทุกคน กบก็ขออนุญาต ทำเท่าที่มีก็แล้วกันนะทุกคนจ๋า ทีนี้เราก็จะเบาไฟสักนิดนึง นะคะ ใส่พริกเผาลงไปเลย ก็ต้องใส่มันกุ้งด้วยนะคะ แต่กบไม่มีมันกุ้งนะทุกคน ทำเท่าที่มีก็แล้วกันนะคะ กบกลัวว่ากระทะมันจะ อันนี้เติมนมลงไปเลยแล้วกัน กลัวพริกเผาไหม้นะทุกคนก็เลยเติมนมลงไปก่อน น้อยไปไหม เพราะว่าทะเลของเราเติมนมไปอีกสักหน่อยนึง ปรุงเลยทีนี้ เราก็ปรุงกันเลยนะคะทุกคน จริงๆอ่ะถ้าใส่มันกุ้งใช่ไหมมันจะมันมากกว่านี้เนาะ เราก็จะปรุงกันเลยนะคะทุกคนจ๋า ปรุงเอาที่เราชอบเลยที่บ้านนี้จะ หวานๆสักหน่อยหนึ่งใส่น้ำตาลไปสัก2ช้อน นะคะ กบขาดกบลืมบอกทุกคนไปว่าต้องใส่เกลือด้วย เกลือ กะเอาเหมือนเดิม กลัวเค็ม แล้วก็ใส่ พริกปาปริก้านะคะ สัก กะเอา เพิ่มสีสัน ปรุงตามใจชอบเลยนะคะทุกคนจ๋าเอาที่เราชอบ หวานก็เติมน้ำตาลเค็มก็ใส่เกลือ นะคะ เผ็ดก็สามารถเพิ่มพริกเผาได้ จริงๆตอนนี้คือร้อนมากเลยนะทุกคนแต่กบไม่อยากเปิดแอร์กลัวแบบ แอร์ดัง ทีนี้เราก็มาชิมกันเลย นะคะทุกคน ว้าว ว้าว ว้าวที่รัก สุดยอดอร่อยมากที่รัก Can you help me please? ที่รักใส่ลงไปเลย ไม่หนูห่วงกระทะหนูอะกระทะหนูเลื่อนได้ทุกคน อย่าเดี๋ยวมันมีน้ำโอเคมาทีนี้เราก็จะมาคลุกกันเลยที่รักเฮล เร่งสาจับกระทะนะที่รักกระทะกบอะมันค่อนข้างแบบเลื่อนนะทุกคน นี่ โอ้ กบลืมปิดเตา โอ้ขอโทษค่ะ อาจจะตะกุกตะกักนิดนึงนะโอ้เหมือนเป็นเนื้อน่ากินมากถ้ามี มะพร้าวเอ้ยไม่ใช่ ข้าวโพดเนาะ สีมันจะสวยกว่านี้นะทุกคน ที่รักจำได้ไหมที่พอเราไปกินร้านนั้นอะ
จะพูดก็ใส่
อะไรไม่มีข้าวโพดไงหนูเมื่อกี้หนูไปดูแล้วไงไม่มี หนูเดินไปดูไม่มีนี่ที่รัก ทุกคนจ๋าเสร็จเรียบร้อย มันน่ากินมากแต่สีมัน มีแต่สีนี้เนาะมันไม่น่ามันไม่มีสีอื่นตัด เสร็จแล้วเดี๋ยวกบไปจัดเสิร์ฟนะคะทุกคนจ๋าอุ้ยน่ากินมากอ๋อยังไม่เสร็จเสร็จแล้วแต่ขออนุญาตลืมไปหั่น นี่สวยงาม สวยงามมากค่ะทุกคน นี่โอเคแบบนี้ได้อยู่ <laughs> ทุกคนจ๋าแบบนี้ได้อยู่ได้อยู่เห็นไหมคะ โอเคกบก็จะ จบคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะอุ้ยร้อนด้วย เดี๋ยวเขี่ยออกมาแบบนี้ให้มันสวยๆงาม thank you ที่รัก เขาทำอะไรกันอยู่ข้างนอกบ้านเรา นี่นะคะ ทุกคน เหงื่อหนูออกที่รัก สามีก็ อยากโรแมนติกใช่ไหม
Kitchen ก็
<laughs> ทุกคนจ๋านี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะน่ากินมากกบ zoom out ไป zoom in น่ากินอะทุกคนน่ากินสุดๆเลยนะคะ กุ้งนะคะ กับหอยถ้ามีหอยแมลงภู่นะที่รักเอ้ย นะหอยแมลงภู่ black clam
Ja.
เนี่ย แต่ไม่เป็นไรแค่นี้ก็โอเคแล้วนะโอเคค่ะ ทุกคนก็ขอบคุณนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กบเสมอนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ทุกคนแล้วเพื่อนๆทุกคนค่ะมาค่ะ ทุกคนมากิน ทะเลเผาเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ทะเลถังด้วยกันค่ะ มีแค่2อย่างนะคะซีฟู้ดนะคะ ทุกคนไปแล้วขอบคุณที่รับชมค่ะบ๊ายบาย โอ้สุดยอดเลยค่ะทุกคน สีกลมกลืนกระถาดมาก
ข้างหลังข้างหน้าข้างหลัง
โอเคค่ะ ไปจริงๆแล้วนะคะโอ้น่ากินสุดๆเลย มื้อเย็นของเราค่ะ